สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแชร์วิธีการเตรียมอาหารสำหรับทาน 3 วันค่ะ ซึ่งโบก็จะเตรียมไว้สำหรับทั้ง 9 มื้อเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นค่ะ ทำทั้งหมด 3 เมนูค่ะ ข้อดีของการเตรียมอาหารกล่องไว้แบบนี้นะคะ ก็คือจะช่วยให้เราประหยัดเวลาค่ะ วัตถุดิบหลักๆในวันนี้ก็คืออกไก่ค่ะ ไข่ มะเขือเทศ แล้วก็พริกหวานค่ะส่วนผักอื่นๆก็เลือกได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็มีผลไม้อีกนิดหน่อยค่ะ เริ่มแรกโบก็จะเอาผักบางส่วนนะคะ ไปนึ่งค่ะ ก็จะมีแครอทค่ะ ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ฝรั่งค่ะ นึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ นำไข่ 3-4 ฟองค่ะ ไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ต้มประมาณ 7 นาทีนะคะ เมนูแรกสำหรับมื้อเช้าค่ะ เป็นมะเขือเทศผัดไข่ค่ะ โบจะใช้ไข่ไก่นะคะ 5 ฟอง ก็มะเขือเทศค่ะ ประมาณ 1 ถ้วยนะคะ 1 ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มะเขือเทศโบจะผ่าครึ่งนะคะ จะได้สุกง่ายๆนะ ตอกไข่ใส่ชามผสมค่ะ แล้วก็นมสดจืด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นมนะคะก็จะช่วยให้ไข่นุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่าจะใช้สเปรย์น้ำมันก็ได้นะคะ กระเทียมสับค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ หอมหัวใหญ่สับค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดกระเทียมกับหอมหัวใหญ่นะคะ จนกลิ่นหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปผัดค่ะ ผัดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้มะเขือเทศสุกนะคะ เดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปผัดค่ะ ความสุกของไข่เนี่ยก็ตามชอบเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบสุกมากก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำค่ะ ประมาณ 1/8 ช้อนชา เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมจัดใส่กล่องนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ จะเป็นข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ อันนี้โบไม่ได้ชั่งนะคะ ก็กะประมาณเอาเนาะ ถ้าใครคุมแคลอรี่นะคะ ก็ชั่งเอานะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศผัดไข่ค่ะ ที่เราผัดเมื่อกี้ลงไป ผักสลัดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีผลไม้ ผลไม้เนี่ยถ้าเรายังไม่กินก็ยังไม่ต้องหั่นเป็นเสี้ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวผลไม้จะไม่สด โรยงานิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูต่อไปเมนูอกไก่ผัดพริกไทยดำสำหรับมื้อกลางวันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟแรง ใส่น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดจนกระเทียมหอมเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปผัดค่ะ ผัดไก่จนสุกค่ะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปผัดก่อนนะคะ อย่างหอมหัวใหญ่ประมาณครึ่งหัวนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ ประมาณ 1/4 หัว ผัดแค่พอเกือบๆสุกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะ แล้วก็ใส่พริกหวานค่ะ พริกหวานสีเหลืองสีแดงนะคะ แล้วก็ผัดจนผักทั้งหมดสุกดีค่ะ ถ้ากระทะแห้งเนี่ยก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสกันค่ะ ใส่พริกไทยดำบดหยาบๆนะคะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดใส่กล่องนะคะ ก็มีข้าวกล้องค่ะ โรยงานิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ตักไก่ผัดพริกไทยดำนะคะ ใส่ลงไป โบจะใส่ไข่ต้มครึ่งฟองค่ะ แล้วก็ผักที่นึ่งไว้เมื่อกี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยเนาะ เมนูที่3ค่ะ อกไก่หมักนมสดสำหรับมื้อเย็นค่ะ อกไก่ 3 ชิ้นค่ะ ชิ้นละประมาณ 100 กรัมนะคะ โบจะแล่เป็นชิ้นบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะ เพราะเวลาที่เราไปย่างในกระทะนะคะ ก็จะได้สุกง่ายค่ะ นมสดจืด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นมก็จะช่วยให้ไก่นุ่มนะคะ แล้วก็เกลือประมาณ 1/8 ช้อนชาค่ะ พริกไทยดำบดหยาบประมาณ 1/8 ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ หรือว่าสเปรย์น้ำมันเอาก็ได้นะคะ นำไก่ที่หมักไว้ลงไปย่างค่ะ ค่อยๆย่างจนไก่สุกดีทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักไก่ขึ้นพักไว้ค่ะ นำพริกหวานลงไปผัดค่ะ ผัดจนสุกนะคะ อาจจะโรยเกลือพริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพื่อปรุงรสค่ะ แล้วก็จัดลงกล่องได้เลยค่ะ ก็มีไก่1ชิ้นค่ะ แล้วโบจะใส่ไข่ต้มนะคะ 1ฟองหรือว่าครึ่งฟองก็ได้นะคะ วันนี้ก็มีไข่หลายมื้อแล้วเนาะ ก็อาจจะลดเหลือครึ่งฟองก็ได้ค่ะ แล้วก็พริกหวานค่ะ มะเขือเทศนิดหน่อย จากนั้นก็ผลไม้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เก็บเข้าตู้เย็นได้เลย เวลาที่จะทานนะคะ เราก็นำออกมาอุ่นค่ะ แค่นี้เองนะ ประหยัดเวลาในการเตรียมอาหารแล้วก็ทำอาหารไปได้เยอะเลยนะคะ ก็อยากให้ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้โบขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ